สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาพี่ๆแต่งภาพด้วย Photoroom นะคะ เลือกเอาภาพเบลอค่ะ เลือกรูปภาพของเรานะคะ ตัวอย่างภาพนี้ค่ะ เลือกฉากหลังนะคะ เลือกภาพนี้ค่ะ แล้วก็ทำให้ภาพเล็กลงนะคะ ตามที่เราต้องการค่ะ ใส่เงานะคะ เส้นกรอบค่ะ เลือกเบลอนะคะ จะได้ให้ภาพเราเด่นขึ้นนะคะ โคละน้อย เลือกสีขาวนะคะ แล้วกดเสร็จสิ้นค่ะ ใส่เงาด้วยนะคะ ตามที่เราต้องการนะคะ แล้วก็สามารถเลื่อนให้หนาให้บางได้ค่ะ แล้วกดเสร็จสิ้นนะคะ ค่ะ ภาพของเราก็จะเสร็จแล้วนะคะ กด ปุ่มแชร์ข้างบนค่ะ เอาไว้ทีหลังค่ะ แล้วก็บันทึกไปที่แกลเลอรี่เลยนะคะ กดเสร็จสิ้นค่ะ เราจะไปต่อที่ Meitu นะคะ ถ้าพี่ๆไม่มี Meitu ก็ทำภาพเสร็จแล้ว ก็ส่งมาในห้องนี้โค้ชละน้อยจะลบด้วย Meitu ให้ค่ะ อันนี้โค้ชละน้อยจะไปลบ Photoroom นะคะ ที่เป็นโลโก้นะคะ อันนี้เป็นภาพเดิมนะคะ ลบก่อนค่ะ เอาภาพใหม่นะคะ แล้วก็เลือก ข้างล่างนะคะ ยางลบนะคะ เลื่อนมาค่ะ ยางลบค่ะ แล้วก็ลบค่ะ ติ๊กถูกค่ะ บันทึกค่ะ ดูวิดีโอเขาก่อนนะคะ เพราะว่าเรา ดูทำฟรีค่ะ ถ้าเราจ่ายตังค์เราไม่ต้องดูก็ได้ค่ะ ค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ภาพ ที่โค้ชละน้อยพาทำนะคะ